สวัสดีครับเพื่อนๆผู้ชมที่รักนะครับ วันนี้จะพาชมแล้วก็จับเวลาการเดินทางด้วยรถไฟฟ้านะครับ จากสถานีอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิไปยังสถานีเอกมัยครับ วันอาทิตย์ใกล้บ่ายโมงนะครับบรรยากาศเงียบประมาณนี้เลยครับ
สถานีต่อไปพญาไท ผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้นทาง Next station พญาไท Change with Silom Line.
มีสายที่ความมีสายที่ความร้อน ร้อนร้อน